กลับเข้ามาในรายการ Rama Update นะคะสำหรับวันนี้ค่ะอยู่กับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปกรณ์เจียระคงมั่นจากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลคุณหมอปกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะเรื่องแรกนี่คือตกอกตกใจกันไปสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะที่กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์ดอมินิคค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วโรงเรียนเลยนะคะแล้วเขาก็ออกมาบอกกันว่าเป็นกลิ่นคลอรีนค่ะที่จริงๆแล้วเขาต้องนำไปผสมกับสระว่ายน้ำแต่บังเอิญว่าเจ้าหน้าที่เทลงไปผิดถังค่ะอาจารย์เทลงไปในถังเกลือ
โอ้แน่นอน อ่า ครับ อ๋อ อืม ตายละ เจ้าหน้าที่นี่คือเต๋อหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เต๋อยังไม่รู้เลยว่าที่โรงเรียนเขามีสระว่ายน้ำแล้วประมาณว่าเป็นรุ่นพี่ที่นานมาก
เอาตายละแหมเต๋อ นะ น่านะมากมากจริงๆนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เด็กบางส่วนนะคะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่ามีอาการแสบคอแสบจมูกแสบตาเวียนหัวนะคะบางส่วนก็กลับบ้านได้ไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรง
อ๋อ อืม อ่ะฮะ ครับผม
ก็เลยอยากจะมาขอความรู้อาจารย์ประกรณ์เรื่องของสารคลอรีนนี่แหละเพราะว่ามันผสมอยู่ในสระว่ายน้ำเวลาเราไปว่ายน้ำเราก็จะสัมผัสพวกนี้มากมาย
อืม อ่า ครับผม
รวมถึงน้ำประปาด้วยนะ
ทุกจริงทุกสิ่งอย่างเลยที่เพื่อฆ่าเชื้อเนี่ยนะเราใช้คลอรีนเยอะมากๆเลยนะฮะในอุตสาหกรรมก็ตามหรือในเรียกว่าน้ำประปาที่เราดื่มนะครับหรือว่าสระว่ายน้ำต่างๆซึ่งจริงๆนะคลอรีนเนี่ยเป็นสารที่ค่อนข้างปลอดภัยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราใช้อย่าง
แล้วทำไมมันเกิดปฏิกิริยารุนแรงขนาดนี้คะอาจารย์
ใช่ เพราะจริงๆคลอรีนเนี่ยเป็นสารที่ปลอดภัยแต่ก็ไวต่อการทำปฏิกิริยา
ค่ะ
จะไวต่อการทำปฏิกิริยาทั้งสารกับสารเคมีด้วยกันเองเห็นไหมครับเทเข้าไปในถังเกลือนี่เป็นเรื่องเลย
ค่ะ เกิดเรื่องเลย
นะเกิดเรื่องเลยหรือว่าเมื่อสัมผัสผิวกายเราซึ่งเป็นสารอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าไปก็ตามการสัมผัสที่ผิวหนังก็ตามเนี่ยก็ทำให้เกิดการระคายเคือง
ค่ะ เหมือนที่น้องๆเขาเป็นแสบ่ตาเวียนหัวแล้วก็มีอาการอาเจียนด้วยอันนี้คือสูดดมเข้าไป
ใช อืม ใช่แล้วครับ อืมเพราะว่าเป็นการระคายเคืองจากการที่คลอรีนมาผสมกับน้ำและแตกตัวกลายเป็นกรดเป็นต้นก็ทำให้เกิดอาการแสบแต่ข้อดีก็คือว่าพอแสบปุ๊บเราจะรู้ไง
นะคะ ค่ะ โอ้โห
อ่าเราจะรู้ว่าเป็นแล้วนะเคยสำลักน้ำไหมฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยสำลักน้ำแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะแบบว่าแสบขนาดนี้ค่ะอาจารย์ขนาดแอดมิดนี่ก็
อืม
ร้ายกาจอยู่เหมือนกัน
รายการ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการสัมผัสสารเคมีประเภทนี้เนี่ยก็เมื่อเมื่อเมื่อได้กลิ่น
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องรู้แล้วว่าเกิดความผิดปกติขึ้น
อ๋อแปลกๆแล้ว
แปลกๆการระคายเคืองที่เกิดขึ้นที่ผิวหนังดวงตาจมูกปากก็ตามเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยทนตรงนั้นไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
ก็จำเป็นจะต้องรู้แล้วว่าเกิดปัญหาขึ้นเกี่ยวกับคลอรีนและคลอรีนเนี่ยมีกลิ่นพิเศษเลย
กลิ่น เวลาเราไปว่ายน้ำเราเราก็จะได้กลิ่นอยู่นะมันจะไม่เหมือนกับ่น้ำทั่วๆไปที่เราดื่มหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
กลิ่นคลอรีน ใช อืม ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสัมผัสปุ๊บเนี่ยพิษพิษเฉียบพลันของคลอรีนเนี่ยก็น่ากลัวไม่มากนัก
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่การระคายเคืองตามเยื่อบุต่างๆน้องที่มีอาการทางการหายใจเยอะๆหรือตาแดงมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่กลับบ้าน
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีประมาณสิบคนมั้งฮะที่คุณหมอขอให้ดูอาการไว้ก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากใช่ไหมคะ
ไม่รุนแรงบางทีมันก็กระตุ้นให้หอบไง
อืม
ถ้าบางคนหอบอยู่แล้วก็อาจจะ มีการระคายเคืองก็อาจจะมีการหอบหรือไอมากๆได้
มีโรคประจำตัวภูมิแพ้อะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แต่ที่น่ากลัวก็คือเรื่อง
ค่ะ
คลอรีนผลระยะยาวของคลอรีนมากกว่า
มะเร็งเป็นได้ไหมคะสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆเขาอยู่ในที่นั้นแล้วก็สูดดมเข้าไปในปริมาณมากหรือว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เองผสมอยู่ในห้องของสระว่ายน้ำอันนั้นใกล้มากเลยนะคะอาจารย์
เออ อืม ครับผม เออ ก็จริงๆก็น่าน่าตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
ค่ะน่ากลัว
พอพอเกิดข่าวทีเราก็แหมระทึกทีหนึ่งนะเดี๋ยวนี้หลายๆที่นี่ก็พยายามจะแบบเปลี่ยนไม่ใช้คลอรีนแล้วมาใช้น้ำเกลือ
ค่ะ อืม น้ำเกลือใช้แทนได้
ใช่ใช้เกลือผสมให้เป็นเอ่อเป็นการฆ่าเชื้อหรือลดปริมาณเชื้อลงก็ได้
ค่ะ
นะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็นิยมเหมือนกันแต่ว่าก็จะเป็นที่นิยมไม่กว้างขวางนักเพราะว่าเกลือก็ทำให้เกิดการเค็ม
อ
ว่ายไปืเค็มไปนะขึ้นมานี่
ม คิดว่าอยู่ทะเล
คิดว่าอยู่ในน้ำทะเลหรือว่าจริงๆก็ขึ้นมาก็จะจะจะเป็นสนิม
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นสนิมได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไม่ใช้กัน
ไม่ค่อยนิยมแต่ว่าคลอรีนเนี่ยการการการใช้เนี่ยยังนิยมอยู่มากนี่ปริมาณที่ใช้เนี่ยสำหรับผู้ที่ใช้บริการสระว่ายน้ำก็ตามดื่มน้ำประปาก็ตามเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าปริมาณที่ควบคุมอยู่เนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็ไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่การเกิดมะเร็งเนี่ยจะเกิดได้เมื่อเคมีดังกล่าวเนี่ยนะครับหรือคลอรีนเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับสารอินทรีย์ในร่างกายมนุษย์
ค่ะ
แล้วเกิดเป็นสารตัวร้ายขึ้นมา
ชื่อว่า
นี่ฮะชื่อว่าแป๊บนึง
ชื่อว่าไตรฮาโล
<laughs> ไตรฮาโลมีเทนอ่า
อ๋อเจ้าตัวนี้คือเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งใช่ไหมคะไม่ใช่ตั่วคลอรีนนะ
ใช ไม่ใช่ตัวคลอรีนเองแต่สารผสมที่เกิดจากคลอรีนไปจับตัวกับสารอินทรีย์เนี่ยทำให้เกิดสารกระตุ้นตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องได้รับปริมาณมากและซ้ำๆกันเป็นเวลายาวนาน
กลุ่มที่ไปว่ายน้ำเป็นประจำสำลักน้ำบ่อยๆกลืนน้ำเข้าไป <laughs> อย่างเรานี่ว่ายน้ำไม่เป็นไง
อืม โอ้อย่างเราเป็นต้น <laughs> ว่ายน้ำไม่เก่งว่ายน้ำไม่เก่งก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ ยังยังยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ไม่ได้รุนแรงแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้าว่ายน้ำทุกครั้งก็ให้ขึ้นมาจากสระว่ายน้ำเนี่ยต้องสระผม
ค่ะ ค่ะ
ต้องอาบน้ำเพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยจะถูกคลอรีนกัดทำลาย
อืม
เส้นผมหยาบกระด้างใช่ไหมฮะ
เราสังเกตผมจะเหนียวเหนียว
รู้สึกไหม เออแข็งแข็งติดเป็นตังเมอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วก็คือเป็นปฏิกิริยาจากสารเคมีเพราะฉะนั้นก็ควรจะอาบน้ำล้างตัวให้เรียบร้อยอันนี้พิษจากคลอรีนก็จะหมดไป
<laughs> ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับคลอรีนระยะเวลายาวนานนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องแลบปฏิบัติการ
ค่ะ
ที่ต้องผสมสารคลอรีนหรือคนที่ทำหน้าที่อยู่กับสระว่ายน้ำต้องทำหน้าที่ตรงนี้เป็นประจำเนี่ยก็จะต้องตรวจร่างกายทุกปี
ค่ะ
โดยการเอ็กซเรย์ปอดนะครับแล้วก็ตรวจสมรรถภาพทางร่างกายด้วย
อืม เจ้าตัวคลอรีนที่ว่ามันเกิดเป็นไตรฮาโลมีเทนเนี่ยค่ะอาจารย์มันจะรุนแรงสำหรับการสัมผัสผิวหนังหรือว่าสำหรับการสูดดมหรือว่าการกินอันไหนมันจะรุนแรงกว่ากันคะ
ครับผม อ่า จริงๆเนี่ยคลอรีนเนี่ยคนไม่ค่อยคือเอามากินเนี่ยนะคงเป็นไปได้ยาก
บังเอิญอ่ะพูดพูดถึงความบังเอิญละกัน
<laughs> บังเอิญ แค่ได้กลิ่นก็ตกใจแล้วนะฮะจริงส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทางเดินการหายใจมากกว่าเพราะคนที่สูดหายใจเข้าไปยาวนานบางทีไม่รู้เนาะ
<laughs> ใช่ อ๋อค่ะ
บางคนพอทำงานในห้องแลบปฏิบัติการอย่างเงี้ยสูดเข้าไปมากๆบางคนก็เป็นมะเร็งปอดนะ
ค่ะ โอ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสที่ผิวหนังเนี่ยครับค่อนข้างจะมีปัญหาน้อย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าคลอรีนสัมผัสผิวหนังเนี่ยก็จะแสบร้อน
ค่ะ
ก็จะมักมักจะรู้ตัวแล้ว
เราก็จะระมัดระวังหรือว่าจะล้างออกได้ทันท่วงที
อ่า ใช่และการดูดซึมจะน้อยแต่พอเข้าไปที่การหายใจนี่ไม่ค่อยรู้แล้วแล้วก็การสะสมอยู่ระยะเวลายาวนานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งดังกล่าวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องตรวจเอ็กซเรย์ปอดทุกปี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปีละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย
บางคนก็ความเคยชินนะคะอาจารย์ทำงานทุกวันทุกวันอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่ากำลังทำงานเกี่ยวข้องอยู่กับสารเจ้าคลอรีนนี้นะคะอย่างที่อาจารย์บอกคือตรวจร่างกายทุกปี
อืม ครับผม อ่า ครับผม ใช่
เน้นบริเวณปอดเป็นสำคัญใช่ไหมคะ
ต้องเอ็กซเรย์ปอดและคนที่อายุเกินสามสิบห้าปีถึงสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยเอ็กซเรย์ปอดทุกปีปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็สามารถมารับบริการที่ rama ได้นะผมไม่รู้จะไปตรวจร่างกายประจำปีที่ไหน
ค่ะ
มาเลยฮะ
ที่เรามีครบวงจร
มีครบวงจรมาทั้งบริษัทเลยก็ได้นะก็เชิญเชิญนะฮะให้บริการได้ครับ
โอ้โห ยกกันมาเลย ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับใครที่ชอบว่ายน้ำหรือว่าดื่มน้ำประปาเพราะว่ามันไม่ได้มีปริมาณเยอะขนาดนั้นแต่ว่าผู้ที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันสัมผัสอยู่บ่อยๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ เนาะ
พูดถึงมะเร็งสำหรับเจ้าคลอรีนเนี่ยอาจจะยังไม่น่ากลัวมากแต่ว่ามีมะเร็งอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่เขาได้ออกมาบอกกันเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่ามีงานเกี่ยวกับวันมะเร็งโลกนะคะเขาก็ออกมาบอกว่าแนวโน้มอย่างปกติค่ะผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกกันเยอะนะคะหรือว่าผู้ชายก็จะมีมะเร็งลำไส้หรือว่าอะไรมากมายแต่ว่าท็อปฮิตที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งเพื่อนๆตอนนี้เลย
อืม โอ้ ครับ อืม อืม
มะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
โอ้โห
กำลังมาแรงตอนนี้มากๆนะคะซึ่งเขาบอกค่ะว่าต้องมีการตรวจคัดกรองแล้วก็หาเจ้าเชื้อตัวนี้ในผู้สูงอายุด้วย
ใช่ อืม
ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าตอนนี้ค่ะสำหรับการที่คนทั้งโลกตื่นตัวเพราะว่ามีผู้ป่วยแล้วก็ล้มตายด้วยโรคมะเร็งกันเยอะนะคะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนล่ะคะสำหรับการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองอะค่ะ
อือฮึ ครับผมจริงๆแล้ววันมะเร็งโลกนี่คือวันป้องกันมะเร็งโลกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่วันที่รณรงค์ให้เป็นมะเร็งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือป้องกันให้หันมาดูแลตัวเอง
อ๋อ อย่าเป็นมะเร็งกันเลยอ่าจริงๆมะเร็งเนี่ยสำคัญไหมสำคัญมากเพราะว่าตอนนี้มะเร็งเนี่ยเป็นนักฆ่าอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วอย่างที่หมอเรียนให้ทราบแล้วว่าอุบัติเหตุเนี่ยเริ่มน้อยลงไปแล้ว
ไม่ไม่ดีไม่ดีค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็โรคหัวใจก็เริ่มน้อยลงไปตอนนี้อันดับอันดับต้นๆเลยนะครับจะเป็นมะเร็งและโรคอัมพาตอัมพฤกษ์เฉียบพลัน
โอ้ อัมพาตอัมพฤกษ์นี่มันเกี่ยวกับเรื่องของระบบ
ระบบก็เป็นระบบความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่เส้นเลือดสมองตีบแตกตันเป็นต้น
ค่ะ โอ
ทีนี้กลับ้มาที่มะเร็งแล้วกันมะเร็งเนี่ยเป็นพระเอกหรือพระรองของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มตรวจคัดกรองได้หลายๆตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมก็ใช้วิธีคลำตรวจใช่ไหมครับหรือทำแมมโมแกรมก็ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมะเร็งปอดเอ็กซเรย์ปอดก็มองเห็น
เอาเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ว่าให้ตรวจทุกปี
ใช่ ถูกต้องแต่พอเป็นมะเร็งในลำไส้นี่มันชัก
มันอยู่ลึกค่ะอาจารย์
มันอยู่ลึกนะเออใช่
จะรู้ยังไงล่ะว่าเราเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเมื่อมีอาการมันมักจะใหญ่แล้วไง
รู้ตอนที่สายไปซะแล้ว
สายไปซะแล้วเพราะว่าขนาดใหญ่มากเนี่ยมันก็ทำให้เกิดลำไส้อุดตันแล้วก็มาหาเราอีกทีก็ลำไส้อุดตันแล้วหรือถ่ายเป็นเลือดปริมาณมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
หรือกระจายไปที่อื่นๆแล้วเพราะว่าความที่ลำไส้ใหญ่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
กว่าก้อนนั้นเนี่ยจะอุดลำไส้ใหญ่จนตันเนี่ยโอ้โหมันต้องใหญ่เป็นหลายๆเซนแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นข้อเรียกว่าเป็นข้อท้าทายทีเดียวสำหรับวงการแพทย์ว่า
ค่ะ
ทำอย่างไรเราจะตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มีการตรวจที่ตอนนี้เราใช้กันสำหรับสกรีนหรือตรวจคัดกรองก็คือการตรวจหาเม็ดเลือดแดง
เม็ดเม็ดเลือดแดงหมายถึงเลือดของเราดูดออกไปตรวจเนี่ยเหรอคะ
เลือดของเรา ใช่ไม่ใช่ครับเพราะว่าจริงๆตรวจเม็ดเลือดแดงในอุจจาระ อ่า
อ๋อนึกหนูก็นึกว่าเจาะเลือดแล้วก็เอาเลือดไปตรวจอันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นเป็นวิธีอันนั้นเป็นวิธีอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าการตรวจคัดกรองเนี่ยเพื่อจะหามะเร็งที่เรียกว่าบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยเลือดออกมาในในอุจจาระปกติอุจจาระเราต้องไม่มีเลือดเลย
ค่ะ ค่ะ คนเป็นริดสีดวงค่ะอาจารย์ก็มีบางคนก็มีหรือว่าเป็นเหมือนลำไส้อักเสบไว้แต่แล้วอย่าไปบอกใครนะคะ
อ่านี่ เนี่ยมีประสบการณ์หรือเปล่า <laughs> นะจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีริดสีดวงเนี่ยต้องตัดออกไป
รู้กันทั้งประเทศ ค่ะ
ว่าการตรวจแบบนี้ใช้ไม่ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีเม็ดเลือดปนออกมากับอุจจาระนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตรวจเจอเนี่ยนึกถึง สองสาม ประการหนึ่งก็คือว่าเป็นหนึ่งรับประทานธาตุเหล็กอยู่หรือเปล่าต้องถาม บางคนกินธาตุเหล็กเยอะ
อืม ค่ะ
กินยาต้าน โรคซีดเป็นต้นก็อาจจะตรวจพบเหล็กในอุจจาระได้
ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยคนที่มีฮีโมรอยด์หรือมีริดสีดวงอยู่
ค่ะ
ก็สามารถจะมีเลือดปนออกมาได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วนะครับทุกอย่างไม่มีเลยแต่ยังตรวจเจอเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็ต้องระวังว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
หลังจากที่ตรวจเบื้องต้นสำหรับการตรวจจากอุจจาระแล้วแล้วพบว่ามีเลือดแล้วก็ไม่ได้มีอาการสองอย่างข้างต้นก็คือไม่ได้เป็นริดสีดวงแล้วก็ไม่ได้กินธาตุเหล็กเยอะ
ครับผม อืม ครับ อืม
ทำยังไงต่อไปอะคะเพื่อที่จะรู้ว่าเราเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่า